โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับซันชายนะครับ อยู่ในช่องรู้ทันกฎหมายสไตล์อาจารย์ Nina นะครับ อยู่ในมินิคอร์สนะครับ ติวเลขาองค์คณะศาลปกครอง EP ที่ 5 แล้วเด้อ นะครับ EP นี้พี่ซันจะมา หัวข้อมันก็คือสอบอะไรบ้างนะเลขาองค์ คณะเลขานุการองค์คณะศาลปกครองนะครับ ข้อสอบเนี่ยมันเป็นข้อสอบปรนัยนะ วัดผลยังไง EP นี้จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้เนี่ย พี่ซันเอามาจาก ประกาศสอบนะประกาศระเบียบการสอบ ครั้งล่าสุดแล้วก็ สัมภาษณ์ พี่สันได้ ขอความอนุเคราะห์น้องท่านหนึ่งนะที่เคยเป็น เลขาองค์คณะนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะแต่เอา ขอความรู้ขอประสบการณ์เขามาเล่าสู่ฟังว่าข้อสอบเป็นยังไงวัดผลยังไง เขาก็เล่าเยอะเลยประสบการณ์นะ จะเป็น ความรู้ จาก หลักเกณฑ์แล้วก็จากคนที่เคยสอบที่เคยทำงานมา เพื่อเป็นประโยชน์นะพี่ซันมีเจตนาคือ เพื่อเป็นประโยชน์กับที่คนอยากกำลังจะสอบเนี่ยจะเตรียมตัวยังไงบ้าง นะครับคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆเลย บอกเลยตอนท้ายมีของเด็ดๆให้ ดูให้จบนะ ของเด็ดก็คือ คอยไปดู เรามาดูกันก่อนนะครับ เลขานุการองค์คณะเนี่ย ข้อสอบเนี่ยเป็นปรนัยก็คือเป็นกขคง เป็นฝนเอาเป็นกาเอาล่ะทุกวันนี้มันน่าจะเป็นฝนวิศ2 บีฝนเอานั่นแหละนะใช้คอมพิวเตอร์ตรวจนะ ก็คือกาเอาเป็นช้อยนั่นเองนะครับ ข้อสอบเนี่ย ขอบเขตเนื้อหามันอยู่ ถ้าตาม ประกาศนะ ก็จะมี1พรบจัดตั้งนะครับศาลปกครองและพิธีพิจารณาคดีปกครองปี 42 แล้วก็ระเบียบ ที่ประชุมใหญ่ว่าด้วยตุลาการศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครอง เห็นไหมอันที่3คือระเบียบการไกล่เกลี่ย ชื่อเต็มๆมันก็คือระเบียบที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง นะครับอันที่4ระเบียบ เหมือนกันเลยระเบียบ ของที่ประชุมใหญ่เป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครอง ทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็น กรณีที่ เนื้อหาน่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานของงานเลขานะครับ แล้วก็อันที่5ก็คือระเบียบงานสารบรรณ เป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะ ว่าด้วยงานสารบรรณนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระเบียบการรักษาความลับ ของทางราชการ อันที่7ก็คือในเรื่องของการใช้ภาษา ไทยนะครับ การใช้นะ ที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม อันที่8ก็คือเป็นความรู้เบื้องต้นนะในงานของเลขาธุรการการใช้คอมพิวเตอร์ต่างๆนี่คือขอบเขตของข้อสอบปรนัย ในส่วนที่1จริงๆแล้วข้อสอบ การทดสอบของเลขานุการก็จะมีสอบ2ส่วนก็คือส่วนที่เป็น วัดความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งอันที่2กับภาคความเหมาะสมก็คือภาคสอบสัมภาษณ์นั่นเอง สิ่งที่พี่สันพูดก็คือสอบ วัดความรู้เฉพาะตำแหน่งก็คือสอบปรนัย จะไม่เหมือนกับสอบพนักงานคดีปกครองนะ ข้อสอบจะเป็นอัตนัยนะครับอันนี้เป็นปรนัยนะอัตนัยคือ เขียนตอบเอานะอันนี้กาเอา กากบาทฝนเอานะครับ ถ้าดูแค่นี้แล้วอ่ะ ดูเหมือนจะ สังเกตนะ จะมีกฎหมายหลักตรงนี้เห็นไหมฮะ กฎหมายจะตั้งศาลปกครอง แล้วก็ที่เห็นที่เยอะเลยคือ เน้นระเบียบ พี่ซันเอาให้ดูอย่างนี้ก่อน ข้อสอบเน้นระเบียบ ไม่ว่าระเบียบวิธีระเบียบการไกล่เกลี่ยคดีปกครองระเบียบวิธีพิจารณาอิเล็กทรอนิกส์ งานสารบรรณ เกี่ยวกับความลับราชการต่างๆ เพราะว่างานเลขาเนี่ยมันเป็นการที่ หนึ่งหลักคุกคีกับ เอกสารนะกับสำนวนกับความลับของราชการเลยนะ สำคัญนะครับแล้วก็งานเกี่ยวกับเอกสารการตรวจงานสารบรรณก็เกี่ยวข้อง ระเบียบพวกนี้เลขาควรรู้จัก เลขานะเพราะว่าจะทำงาน กับพนักงานคดีปกครองเลยนะ น้องๆที่สนใจตำแหน่งนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลย นะครับ เนี่ย ระเบียบต่างๆเกี่ยวกับ วิธีพิจารณาต่างๆนะ เพราะว่าจะทำงาน กับส่วนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะทำงานกับองค์ท่านตุลาการ พนักงานคดีปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ศาลในส่วนงานต่างๆงานธุรการคดีต่างๆนะ เป็นส่วนใหญ่นะ เลขานุการองค์คณะนี่ไม่ได้ไปทำสำนวนคดีนะเหมือนพนักงานคดีปกครองนะครับแต่จะเป็นส่วนที่สนับสนุนที่สำคัญมาก อย่างที่พี่สันเคยเล่าไปใน EP ช่วงแรกๆนะครับ ถ้าเลขา ไม่รู้ระเบียบพวกนี้ พี่สันบอกเลยว่าการดำเนินคดี สำนวนคดีต่างๆนี้ก็อาจจะไม่ราบรื่น วุ่นกัน เลขามีส่วนช่วยมากให้คดีมันไหลลื่นได้เช่นการส่งสำนวนการตรวจสำนวนเบื้องต้นตรวจเอกสารเบื้องต้น ในการที่จะมีเอกสารหนังสืออะไรส่งเข้ามานำเสนอนะองค์ตุลาการอย่างเงี้ย ถ้าไม่เข้าใจระเบียบวิธีก็ไม่รู้จะส่งที่ไหนส่งผิดส่งถูก นะ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตข้อสอบที่ ขอบเขตนะ ถูกต้องแล้วครับถูกต้องมากๆที่ต้องมีการวัดผลและที่สำคัญการใช้ภาษาไทยอย่างเงี้ย ตรวจสอบ ข้อความนะ พี่สันเคยพูด นะเลขาก็ต้องอ่านเอ๊ะ วรรคตอนต่างๆ ข้อความที่จะนำเสนอตุลาการท่านเซ็น ถ้าเลขามีความเก่ง เอาพูดตรงๆแบบนี้แล้วกันถ้าเลขาเก่ง ฉลาด ใช้ภาษาได้ดีตรวจได้เร็ว งานตุลาการจะเร็วแต่ถ้าเลขาที่ เช่นไม่มีความรู้ภาษาไทยเนี่ยใช้ไม่มีความรู้สารบัญอย่างเงี้ย วรรคตอนก็ผิดวรรค งง บอกเลยแก้แล้วแก้อีกตุลาการก็เซ็นเอกสารเดียวหลายเรื่องอ่ะพกป.ก็วิ่งหน้าวิ่งหลังแก้อยู่นั่นน่ะ นึกภาพออกไหม นึกภาพออกเนาะพกป.ก็ต้องมาแก้ หน้าแก้หลัง ถ้าพกป.งงกันอีกก็วนกันอยู่นั่นแหละงานก็จะช้านั่นเองไม่มีอะไร งานก็จะช้าอาจเกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้นนี่แหละครับข้อสอบเหล่านี้แหละ ที่จะวัดความรู้งานเลขาจริงๆแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับงานเลขานุการเบื้องต้นแล้วก็ธุรการนะ ส่วนใหญ่เป็นธุรการคดีตรงนี้นี่ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ทุกวันนี้จะใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้นนะ พี่สันมองเห็นว่าใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้นเช่นอย่างน้อยอิเล็กทรอนิกส์ ตรวจสำนวนตรวจเอกสาร การเคลื่อนไหวของสำนวนต้องผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่านระบบสำนวนเคลื่อนเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวของสำนวนคดี ของในศาลปกครองจะมี นะครับ ก็จะรู้ว่าเอ๊ะสำนวนตรงนี้เอกสารนี้ไปถึงไหนหนึ่งไหน ภายในระบบนั่นเอง อยู่ห้องสำนวนหรือเปล่าอยู่ในห้องเก็บหรือเปล่าอยู่ออกหมายหรือเปล่าหรือใครยืมไป กลุ่มออกหมายยืมไปก็จะรู้เนี่ยเลขาก็ต้องใช้คอมส่วนนี้เป็นไม่ต้องห่วงหรอกครับเดี๋ยวเข้าไปก็จะพาอบรมเอง แน่นอนอยู่แล้ว นะไม่มีใครไม่ต้องกังวลโอ้ยจะทำเป็นไหมเนี่ย แต่ขอให้มีความรู้เบื้องต้นเถอะเนี่ย ถ้าดูข้อสอบนะถ้าดูขอบเขตนะ แล้วก็ ข้อสอบนี้มี100คะแนน ข้อสอบปรนัย100คะแนนสัมภาษณ์ก็100คะแนน และในระเบียบประกาศสอบก็บอกว่าแต่ละภาคนะทั้งปรนัยแล้วก็สัมภาษณ์นี่แต่ละภาคนี่ต้องผ่าน60ก็คือ100ก็ต้อง ขั้นต่ำ60ถึงจะเรียกว่าผ่าน นะ แต่พี่ซันจะมีทีเด็ดให้ภาย สไลด์ต่อไปนะ ไอ้คำว่า 60% เนี่ย ดูดีๆไว้นะตรงนี้นะ ไม่ต้องไปยึดนะ ไม่ต้องไปยึดจำไว้นะนี่ไฮไลท์ ไม่ต้องไปยึดอยากผ่านไหมอยากได้คะแนนดีๆลำดับดีๆไหมตรงนี้ไม่ต้องไปยึด นะครับ แต่ 60% ถือว่าโอเคเกณฑ์ผ่าน แต่อย่าลืมนะ เราไม่ได้สอบคนเดียว นะครับสอบเป็นการแข่งขันนะทุกคนคนสอบเยอะมากทุกคนก็อยากได้นะ แล้วก็ที่สำคัญขึ้นบัญชีไว้ ไม่เกิน2ปี ไม่เกิน2ปี ถ้าดูคร่าวๆกำหนดแล้วอ่ะ รุ่นก่อนๆที่เคยสอบเปิดสอบเนี่ยก็2ปีประมาณ2ปีก็เปิดครั้งหนึ่ง2ปีเปิดครั้งหนึ่ง2ปีเปิดครั้งหนึ่ง นี่คืองานเลขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อน เรามาดูว่านี่คือพี่แคปเอามาจาก ประกาศสมัคร ในข้อที่ 4 ก็คือความรู้ความสามารถที่เขาต้องการ มาดูนะ พี่สันจะพาวิเคราะห์ จะเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเนี่ย มีอยู่10ข้อ ลองอ่านดูเลย อ่านดูคร่าวๆเลยนะ จากข้อ 1 ถึงข้อ 10 4.1 ถึง 40 งานจริงๆของเลขานุการองค์เนี่ย อ่านดูเลยนะ 4.1 เนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ หลักกฎหมายปกครอง และนอกจากนั้นอ่ะ มันเป็นอะไรครับ มันเป็นงานของเลขาจริงๆ จริงไหม ถ้าสังเกตอ่ะ ลองวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ตำแหน่งนี้ เขาอยากทดสอบอะไรเรา เขาอยาก ได้เราไปทำงานแบบไหน ก็จะเห็นทันทีเลยครับ เป็นงานเลขานุการองค์คณะ เป็นประสานธุรการงานสารบัญ และที่สำคัญมีความละเอียดรอบคอบแม่นยำ แล้วก็มีใจรักบริการ กระตือรือร้น ใช้คอมก็เป็นด้วยนะ เห็นไหม มันขอบเขตลักษณะของเลขาเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ได้อะไรจากสไลด์นี้ สิ่งพี่สันจะบอกว่าได้อะไรจากสไลด์นี้คือ เนื้อหาที่ออกสอบเนี่ย พาไปย้อนเนี่ย เนื้อหาที่ออกสอบ 1 ถึง 8 เนี่ย อย่าเน้นอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ และที่สำคัญ พี่คุยกับน้องที่เขาแหละ น้องที่เขาเคยเป็น แล้วเขาก็ คุยกับเพื่อนๆหรือรุ่นน้องเขาสอบมาได้เรื่อยๆแหละ ก็คือข้อสอบเนี่ยมันมีวิวัฒนาการ <laughs> เดี๋ยวใน EP หน้าพี่จะมาเล่าสู่ฟัง วิวัฒนาการ ก็คือ อย่าคิดว่าไปทำงานที่ศาลปกครองแล้วจะเน้นอย่างเดียว เน้นแต่ระเบียบ เน้นพรบจัดตั้งอย่างนี้อย่างเดียวเลยทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ต้องอ่านให้ครอบคลุม หรือว่าจะอ่านแค่ระเบียบแต่ทิ้งอันนี้ไปเลย หรือว่า ไม่อ่านภาษาไทยไม่อ่านเลขาไม่อ่านพวกเนี้ย งานสารบัญก็ไม่อ่าน เนี่ยอย่าไปทิ้งแบบนั้น เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้ครอบคลุมทั้งหมดนะ ถ้าอ่านดูจากสไลด์นี้เนี่ย พี่ซันมีหลักฐานให้ข้อสังเกต ถ้าทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณอาจจะ ตามเพื่อนไม่ทัน สู้คนอื่นไม่ได้แหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ข้อสอบมันกระจายแน่นอน และตามที่ได้พี่ซันได้สัมภาษณ์ก็เป็นประมาณนั้น สัมภาษณ์น้องๆที่ รุ่นน้องกันแหละ ที่เคยรู้จักกัน ได้คุยกันปกตินั่นแหละเป็นปกติที่ คนรู้จักกันคุยเกี่ยวกับ ตำแหน่งงานเกี่ยวกับ ตำแหน่งนั่นตำแหน่งนี่ บางคนก็ไปสอบปปช.ไปสอบนิติกรก็คุยกันตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เป็นยังไง ไปสอบกรมบังคับคดีกรมแรงงานก็คุยกันหมดแล้วก็ตำแหน่งนี้ด้วย พี่ซันก็เลยได้ความรู้ในส่วนนี้ว่า เอ๊ะข้อสอบมันกระจาย เพราะฉะนั้น อย่า เน้นพรบใดพรบหนึ่ง เน้นระเบียบใดระเบียบหนึ่งนะ โอเคไหมนี่คือสไลด์นี้สำคัญมาก จะได้รู้ว่าเราควรอ่านหนังสือยังไงนั่นเอง เก็ตนะ โบนัสเลยนะเนี่ยเน้นๆนะจุดนี้นะ และ ไฮไลท์ของ ค่ำคืนนี้ นะโอ้ยพูดเหมือนฉายหนังเลยนะ ไฮไลท์ของสไลด์นี้ก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ย สไลด์อื่นๆที่พูดมาเนี่ยอ่านดูในระเบียบก็ได้ แต่ที่สไลด์นี้ ไม่มีที่ไหนก็คือนี่ อย่าไปหวังกับคำว่าผ่าน นี่ 60% ถ้าคุณหวังแค่นี้ คุณจะมีสิทธิ์ผ่าน ที่จะเรียกตัวบรรจุน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลย หรืออาจจะขึ้นบัญชี ท้ายๆ สุดท้าย2 ปีก็ไม่เรียก คุณก็รอเก้อไป2 ปี หรือคุณอาจจะได้งานใหม่ไปแล้ว อันนี้ พูดมาจากคำสัมภาษณ์ของ น้องคนหนึ่งที่เขาสอบ แล้วก็อยากเป็นนะ แล้วเขาก็เคยได้เป็น เขาบอกว่า เขาเนี่ย แบบนั่งนับเลยนะตอนเข้าไปสอบนั่งนับ เอาแบบ ชัวร์มาก ชัวร์ที่สุด ยังไงก็ถูกนับได้แบบ80คะแนนขึ้น ขนาด80คะแนนขึ้นนะ หลายปีมาแล้วนะ หลายปีมาก เขายังได้ลำดับที่แบบไกลมากเลย ฟังพี่สันนะ ขนาด80คะแนนขึ้นยังได้ลำดับที่ไกลมาก แต่ก็เรียกเกือบไม่เรียก สิ่งที่ จะได้จากสไลด์นี้ก็คือ ถ้าหวังผล อย่าไปตั้งเป้า 60% หรือ 60 คะแนน เพราะ ขนาดตั้ง 80 ขึ้นให้ตั้ง 80 ขึ้นขนาดตั้ง 80 ขึ้นนะ ยังได้แบบ โอ้โห ลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นเลยลุ้นตัวงอเลย นะแต่พี่ซันจะมีอีก EP หนึ่งนะ EP ที่ 6 จะมาเล่า ซึ่งพี่ซันแบบ ไปสัมภาษณ์มาแล้วไปนั่งคุยโทรคุย นะโทรคุยว่ามันสอบยังไงเป็นยังไงเขา อ่านหนังสือยังไงถึงได้โหโหดมาก แต่คนสอบเยอะมาก และเขาบอกว่าสนุกมาก เดี๋ยวพี่ซันจะมาเล่าให้ฟัง EP ที่ 5 บอกเทคนิคต่างๆ กลเม็ดเคล็ดลับต่างๆนะแล้วก็ข้อมูลบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นถ้าหวังตำแหน่งนี้ต้องตั้งเป้า 80 คะแนนขึ้นไป อันนี้เป็นคำแนะนำของคนที่ ผ่านสนามมาแล้ว ใครมีคำถาม พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะ เดี๋ยวพี่ซันจะมาตอบได้ก็จะมาตอบให้นะครับ เรื่องนี้แหละ พี่ซันจะเอาไปเล่าใน EP ที่ 5 เอ้ยโทษที EP ที่ 6 อันนี้น้ำจิ้มเฉยๆถ้าดูคลิปนี้จบรอ EP ที่ 5 ให้ได้นะเอ้ย EP ที่ 6 ให้ได้นะ โอ้ลิ้นพันกันแล้วน้องเอ้ย ตอนนี้ อัดคลิป <laughs> ดึกมาก งานพี่ซันเยอะมากนะครับขออภัยด้วยนะผิดผิดถูกถูกนะครับ พี่ซันขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งนะก่อนจะทิ้งท้ายคลิปตัวนี้นะก็คือพี่ซันมี ทำกลุ่มนะขึ้นมาอันหนึ่งก็คือกลุ่มปรึกษาคดีปกครองนะพี่ซันจะเอาความรู้แล้วก็ไปตอบคำถามในนั้นให้นะครับ สำหรับ พี่น้องพี่ๆน้องๆหรือใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับ คดีปกครองมีข้อพิพาททางปกครองอยู่นะครับ อยากไปเรียนรู้ว่าการฟ้องคดีปกครองยังไงไม่ให้เสียสิทธิ์นะมีเงื่อนไขการฟ้องอะไรบ้างต่างๆไม่ให้เสียสิทธิ์โดยใช่เหตุนะ โดยรู้เท่าไม่ถึงการก็เข้าไปหรือมีคำถามก่อนที่จะฟ้องคดีหรือจะ มีคดีพิพาทนะ เข้าไปถามในนี้ได้พี่ซันก็พิมพ์คอมเมนต์มาในกลุ่มนะครับขอเข้าไป นะพี่ซันก็จะเข้าไปตอบนะครับและมีความรู้ในนั้นด้วย พี่ซันก็อัปเดตให้เรื่อยๆกำลังอัปเดตให้นะครับใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าสแกน QR Code นี้ได้เลย นะอันที่สองนะใครอยากปรึกษาคดีปกครองเช่นกันแต่ปรึกษาแบบ เน้นๆ ส่วนตัวเลย นะก็ เข้าทักนัดหมายมานะหรือพิมพ์ข้อความ ปรึกษามาที่ @ninalaw นะครับหรือสแกน QR Code นี้ ครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะ นี่ ฟรีนะฟรี สำหรับคนที่เดือดร้อนทางคดีจริงๆนะครับ ไม่ใช่มาพิมพ์มาลองภูมิ <laughs> ไม่ต้องมาลองภูมิ มาลองความรู้ ก็คนทักมาเยอะ เดี๋ยวคนที่เดือดร้อนจริงๆจะไม่ได้การตอบคำถามเท่าที่ควรนะเอาที่คนเดือดร้อนจริงๆค่อยทักมานะครับ แบบส่วนตัวส่วนตัวหรือแบบ ด่วนๆร้อนๆเนี่ยอย่าเดือดร้อนอย่างนี้นะครับทักมาถาม พี่ซัน จะตอบ ให้นะครับ ถ้ายังตอบไม่ได้ก็จะค้นให้ นะก็จะค้นมาตอบให้ นะครับ สำหรับคนที่ พี่ซันก็ทำส่วนนี้ด้วยนะ อันที่3ก็คือพี่ซันทำ กลุ่มติวฟรีนะพนักงานคดีปกครองไว้ด้วยนะครับเป็นคอร์สระยะยาวนะ พี่ซันเห็นความสำคัญว่า เหมือนพี่ซันเนี่ย เคยอยากเป็นมาก นะก็ หาข้อมูลยากมากสมัยนั้น นะ ก็อาจจะตกยุคอะไรสมัยนั้นพี่ซันนะ ออนไลน์ก็ยังไม่อันนี้นะ พี่ซันก็เลย เห็นตัวเองตอนนั้นนะ โอ้หาข้อมูลหาหนังสือ ต่างๆนานานะพี่ซันก็เลยว่าเอ๊ะ ทำกลุ่มขึ้นดีกว่าไหมนะ แล้วก็ อาจจะมีเป็นคลิป เป็น EP นะ ที่เฉพาะลงไปสำหรับ ติวพกป.ที่ลึกซึ้งกว่าใน YouTube ซึ่งใน YouTube ก็ทำไว้อยู่แล้วนะใครสนใจ และที่สำคัญ ก็มีเพื่อนๆอาจจะมีเพื่อนๆอัปเดตข้อมูลต่างๆนะ อาจจะมีกฎหมายต่างๆข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการสอบพนักงานคดีปกครอง ก็จะมีอยู่ในนี้ด้วยนี่นะสแกน QR code นี้ได้ เลยก็ได้นะครับแล้วก็ ส่วนที่4ก็จะเป็นเข้ากลุ่มติวฟรีนะเลขานุการองค์คณะศาลปกครองเป็นคอร์สระยะยาวเช่นกัน ก็เช่นกันครับ ก็จะมีการอัปเดตมีการทำเป็น EP ไว้สำหรับคนที่สนใจจริงๆเหมือนเป็นการกรอง คนที่อยากได้จริงๆแหละแล้วก็เป็นสถานที่ คนที่ชอบ คนที่มีเป้าหมายเหมือนกันมาอยู่ที่ที่เดียวกันก็จะแบ่งปันอะไรได้เยอะกว่านั่นเอง นะความตั้งใจของพี่สันนะครับก็สแกน QR code แต่ละส่วนที่ท่านชอบได้เลยนะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะถ้าเป็นประโยชน์หรืออะไรก็ทักคอมเมนต์มาบอกได้นะครับหรืออยากพูดคุยกับพี่ซันชายนะก็แอด Ninalaw มาได้นะหรืออยากรู้จักพี่ซันกับพี่ Nina นะครับก็ ดูประวัติของเรานะครับที่8เว็บไซต์ 8pro.com ได้นะครับซึ่งพี่ Nina ก็จบกฎหมายพี่ซันก็จบกฎหมายเช่นกันนะดูประวัติกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับเจอกัน EP ที่6 EP ที่6นี่บอกเด็ดเลย เด็ดเลยคุณจะได้ประสบการณ์จากคนที่เขาสอบผ่านมาแล้วนะเขาจะมาเล่าประสบการณ์ผ่านพี่ซัน เขาเป็นคนที่อายนิดนึงเขาเลยไม่กล้ามาพูด อ่ะพี่ซันบอกก่อนนะ พี่ซันก็ถ่ายทอดแทน นั่นเองนะครับ โอเค เจอกัน EP หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ